ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีครับพ่อลุง
ครับสวัสดีครับ
เออ พี่น้องจำได้เยอะเด้เนาะ
ครับ
เออจำได้คือพ่อลุงเอ่อ
เออ
สำลี
ครับครับครับ
อยู่บ้านหยังกับพ่อลุง
บ้านขี้เหล็กตำบลนาดีอำเภอนาเยียจังหวัดอุบล
มื้อนี้สิมีคำถามแต่ว่าคำถามใดก็แล้วแต่สำหรับข้านี่มีคำตอบหมดบ่ครับ
ครับ
อ่ามีคำตอบให้หมดครับพี่น้อง
ครับ ครับ
เอออันนี้คือข่าเกษตรแดงใหญ่เนาะสวนข่าแดงใหญ่ครับข่าแดงใหญ่ที่พี่น้องกำลัง
ครับ ครับ เออกำลัง
เอ่ออยากได้
ครับ
กำลังอยากได้ไปขยายพันธุ์
อืม
เอ่อสวนนี้เขาปลูกได้จักเดือนแล้ว
เก้าเดือนครับ อืม
โอ้เก้าเดือนแล้วเก้าเดือนหมายถึงว่ามันเต็มที่แล้วสำหรับ
อืม เต็มที่แล้ว
ที่เฮาสิเอาไปเป็นสายพันธุ์มันบ่
แม่นครับ
หรือว่าเฮาสับหนอสับหยังก็หลายโพดบ่
แม่นครับ
แตกหนอดีครับ
ครับแตกหน่อก็สมบูรณ์ดีอยู่
สวนนี้มันมีจักก่อครับทั้งหมด
มันมีอยู่สามร้อยกว่าก่อแต่ว่าก็บ่เยอะนี่คือสิบ่เต็มดอกเพราะว่ามันมันเสียไป
เออ
หลายเติบอยู่
ครับผมแต่ว่าสวนเก่าสวนแก่ก็อยู่ทางพุ่นนะครับพี่น้อง
ครับครับ
ที่ผมเคยถ่ายพี่น้องเบิ่งพูนทางพุ่นครับรวมทั้งหมดเบ็ดเสร็จเกือบพันพันพันก่อไปได้ครับพี่น้องบ่แม่นน้อยๆได้ครับคือนี่แต่ก็ขายไปนํพี่น้องเพิ่นก็มาเอาไปนํ
ครับ ครับ
นะครับพี่น้องเพิ่นก็มาเอาไปนํไปพาพี่น้องเฮาเข้าไปเบิ่งดูครับ โอ้โหนี่ครับพี่ครับนี่ครับโอ้อันนี้ซุมมันเสีย
ครับ
บางช่วงน้ำเล็งมันหนึ่งเนาะฝนเล็งมัน
แม่นครับ
ฝนเล็ง
อืม
ให้ตายบ่ตายแต่ว่าเฮาก็ยกออกนี้เอาออกนี้ซะก่อนก็มาปลูกแก้นใหม่ ข่านี่ปัญหาเรื่องของข่านี่มันสิมีหม้องใดเนี่ยครับพ่อลุง
ปัญหาของข่านี่ก็หนึ่ง
ครับผม อ้าว
โดยมากจะมีหนอนกอ
หนอนก่อ
แม่นครับเนาะ
ช่วงใดครับที่มันหลาย
ช่วงเมื่อเวลามันเติบโตขึ้นมาประมาณได้ห้าหกเจ็ดเดือน ถ้ารักษาบ่ได้ก็คือมันสิหม่นเข้าลำมัน มีโอกาสเสียได้
วิธีรักษาแบบใดเราต้องเบิ่งตลอดหรือจั่งใด
แม่นครับต้องเบิ่งตลอดเพราะว่า
ถ้าเจอถ้าพ้อนี่ก็ตัดทิ่มเลย
แม่นตัดถิ้มแล้วก็
ตัดตัดอย่าเอาเอาไว้นี่บ่เอาไว้หม้องอื่น
แม่นแล้วก็เราก็ฆ่าถิ้ม
เผาก็ได้ให้มันแห้งแล้วก็เผาก็ฆ่าทิ่มนำโตซะก่อน
แม่น ครับ แม่น
ฆ่าเลยแม่นบ่
ครับ
อืมฆ่าบ่ผิดกฎหมายดอกเนาะ
ฆ่าเลย ฆ่า
เออ
บ่งบ่ผิดกฎหมายบ่เคยฆ่าคน บ่คือข่าแนวอื่น
เอ่ อแล้วอีกช่วงฤดูใดเนี่ยมันเป็นส่วนมากหนอนสิหลายครับ
ช่วงฤดูช่วงหน้าแล้ง
อืม
มันอยากเริ่มเป็น
หน้าแล้งเดือน
เดือนสี่เดือนห้า
สามเดือนสี่เดือนห้านี่นะครับหน้าหน้าร้อนหน้าแล้งนี่แม่นบ่
แม่นครับ ครับถ้าเบิดหน้าแล้งไปฝนฝนมากก็
อืม เอ่อ
พออยู่
พออยู่
ครับ
ให้ว่าหน้าฝนมาก็บ่ค่อยมีปานใดแม่นบ่
แม่นครับ
เออแต่ว่าปลายเอ่อปลายปลายฤดูหนาวไปหาหน้าแล้งนี่แม่นโลด
แม่นครับ
สังเกตเที่ยวเลาะเบิ่งดีๆโลดติ
แม่น แม่นต้องเที่ยวเบิ่งแล้วก็อันนี้
เออ มันสิเข้าหม้องใดมันสิจ่อหม้องใดหนอนบัดนี้เรา
รักษา ลางลางอันก็สิเจาะตรงกลาง
นี่ครับนี่ โอ้ตรงกลางเลย
เข้าเข้ากลางลำ
โอ้กลางลำแบบนี้โอ้กลางลำจั่งซี้เนาะ
นี่ แม่น เข้าเข้ากลางลำ
อืม
นี่นี่มันสิเป็นลักษณะโดยมากมันจะเข้าต้นอ่อนเริ่มเริ่มแดงมันนี่
อื
ถ้ามันเข้าได้ก็คือ
ม
มันก็อยู่ในหั้นล่ะ
ครับโอ้อันอันนี้ลำเก่ามันเนาะมันสิกำลังสิโลนมันกำลังสินั่นแล้วครับ
แม่น แม่น
เพราะมันมันตัวนี้แล้วเราก็มันก็สิขึ้นมาเองครับ มันสิเป็นหน่อจั่งซี้ครับ
แม่น เมื่อเวลามันแก่จั่งซี้แล้วบัดนี้เราก็
นี่ครับพี่น้อง อืม นี่ครับ
เรา
เบิ่งหน่อเบิ่งหน่อครับ
เราก็ตอนมันเราก็แต่งมัน
แตงเอาติ
ครับ
นี่ครับหน่อกำลังแตกขึ้นมาครับพี่น้องกำลังแทงขึ้นมา
อือ หน่อกำลัง
พู้นล่ะครับโอ้ยบ่แม่นธรรมดาเด้ครับเบิ่งเอาพู้นล่ะครับพี่น้องพู้นล่ะครับเจ้าหน่อกลางสร้างสร้างลางอยู่ครับเออได้ได้
หน่อกำลังอันนี้
แล้วบัดนี้ถ้าสมมุติว่าถ้าเราอันนี้ดินมันเป็นดินทรายล้วนเนาะครับเนาะมันก็
ดินทรายแกมตม
เอ่อแกมตมมันก็สิเป็นเหมาะสมกับปลูกข่าแม่นบ่แตกหน่อดีก่อใหญ่ไว
แม่น แม่น แม่น
แม่นบ่ครับ
แม่นครับ
แต่ว่าเราช่วงระยะใหม่ๆนี่เราได้ให้ปุ๋ยให้หยังบ่รึจั่งใด
ให้ตลอดปุ๋ยเพราะว่าช่วงแรกๆอีหลีก็ประมาณเราปลูกเราลงนี่เดือนหนึ่งหรือเราเบิ่งพื้นมันว่าข่ากูติดแล้วเด้ว่าซั่นเราจั่งเริ่มใส่ปุ๋นใส่ปุ๋ย
โอ้เราสังเกตเบิ่งเบิ่งข่า
จะ แม่นแม่นครับ
โอ้เราสังเกตเบิ่งข่า
ถ้าไปใส่พร้อมนี่มันสิมีโอกาสเปื่อยได้เพราะว่าหัวมันสิแผลบ่ทันดี
อ
ข้างใน
ื
มันสิเปื่อยแล้วก็ทำให้ขาด
ม ต้องเบิ่งซะก่อน
แม่นครับ
เบิ่งซะก่อนว่าพืชเรานี่ใบ
แม่น
มันเป็นจั่งใดใบนี่ติ
ครับ
แล้วปัญหาอีกอย่างหนึ่งก็คืออิหยังอีกแหน่มีอีกบ่ครับ ปัญหามัน
ปัญหาอย่างอื่นบ่ก็บ่
บ่ปานใด
ปานใด ก็พอพอสู้ได้อยู่
พอสู้ได้อยู่
อืมปัญหาตัวบ้งนี่ล่ะแต่ว่าช่วงหน้าแล้งนี่มันอยากมีมีโอกาสได้เป็นได้เพราะว่ามันเข้าจอลำจอหยัง
ตัวบ้ง แต่ว่าถ้าแต่ว่าอันนี้เราบ่ได้ยกร่องเลยแม่นบ่เอาปล่อยปล่อยจั่งซี้เลยแม่นบ่ครับ
บ่ แม่น
บ่ต้องยกร่องแม่นบ่สวนนี่มันแล้วแต่ดินเนาะ
บ่ มันแล้วแต่ดิน
มันแล้วแต่ดินถ้าดินอย่างหนึ่งเราก็ยกอยู่ล่ะครับ
บางคนเขาเจ้าก็ยกร่องแต่ว่าผมบ่ยก
อืม เอ่อ หมายถึงว่าเราปลูกแล้วที่ยกร่องเราปลูกแล้วเดะครับ
ครับ
บ่บ่แม่นยกร่องก่อนเดะครับ มันสิขึ้นโคนไว
อืม
เอ่อคือว่าแต่ว่าอันนี้พอเอาเลยครับพี่น้องนี่พอเอาอีกใบหนึ่งพอดีครับ
แม่น
อ่าสมมุติว่าถ้าเราปลูกแล้วจั่งซี้มันติดแล้วจั่งซี้เนาะ
ครับ
เอ่อถ้าเรา กับมามาเบิ่งสวนนำแหน่เฮาก็เอาขวดไปนำแหน่ขวดถมถมเทถมไอ้ถมเงาถมก่อมันนี่ครับขวดตรงกลางๆมองตีนพ่อลุงอยู่หั่นก็ขวดขึ้นขวดขึ้นขวดขึ้นจังซี่อ่าขวดเช้าขวดแลงขวดไปนำแหน่มื้อละเอ่อว่าสองว่าจังซี่ครับ
อืม แม่น แม่น ก็ เฮา เฮาก็ตัดหญ้าเอาหญ้าเอาหยังมามากบ
เออ เออเอาหญ้าเอายุงนำแหน่เออ
มากบเป็นฝุ่นเป็นหยังก็เริ่ม
อืมเออ หญ้าบ่ต้องรกก็ได้ครับอืมตัดตัดเอาแล้วก็เพาะใส่หั่นล่ะครับเป็นปุ๋ยมันบ่พ่อลุง
เออ ครับเป็นปุ๋ยผมบ่มีโอกาสได้ไปสับมันดอกมีตั้งแต่ตัดเอาเพราะ
เป็นปุ๋ยอืม อืม อืม ตัดอืม
มันคนมันบ่พอ
เออคนบ่พอแห้งบ่พอ
อืม แห้งบ่พอ
ก่อซ้ำนี่บู๊ยเบิ่งดูครับค่าแปดเดือนก่อซ้ำนี่ก็แม่นขายกันมันก่อเท่าใดนี่
คันคือทุกปีมันก็ห้าร้อย
อืมคือทุกปีนี่ที่ก่อซ้ำนี่เนาะ
แม่นคือทุกปีคืออันสี่ร้อยห้าร้อยแล้วแต่กอน้อยกอใหญ่
ที่ว่า แต่ว่า อืม แล้วแต่ก่อน้อยก่อใหญ่
เออ
ครับ
อืม
แล้วก็มันก่อแต่ละก่อมันก็สิบ่ซ้ำกันปานใดเด้อครับพี่น้อง
แม่นครับเออสามกอพันก็มี
เอออืมอืม สามก่อพันก็มีคันก่อน้อยอีหลีก็สี่ก่อพันแล้วแต่สิเว้ากันได้คันเอ่อถ้ามาเอาอยู่สวนนี่เนาะ
ครับ แล้วแต่สิบอก ครับคำถามมาเอา
ถ้ามาเอาอยู่สวนนี่ครับ
ตามที่จริงผมบ่อยากให้ไปส่งกล่องส่งอันนี้ผมอยากให้มาเอาเองเพราะว่ามันจังสด
ถ้ามาเอาอยู่สวน อืม เออ จังสดพร้อมเรียกเอาพร้อมได้เรียกพร้อมได้งามพร้อม
แม่ แม่นได้เรียกได้งามพร้อม
เอออันใดบ่งามก็บ่เอา
ถ้ามันอันนี้ผมคือสิได้แนะนำว่าการปลูกเฮ็ดจั่งใดก็เฮ็ดจั่งใดมาจั่งใด
อืม แนะนำให้หมดเออ
แม่นครับ
แนะนำให้หมด
อืมเริ่มแรกมัน
เออช่วงปลูกใหม่ๆนี่เฮาเฮ็ดจั่งใดบัดนี้เอาช่วงช่วงปลูกใหม่ๆนี่เฮาเฮาปรับดินปรับหยังซะก่อนแม่นบ่
แต่ เราไถไถพรวนแล้วก็คันถ้าสมมุติว่าเราทุนพอก็ให้เขาตีดินให้
โอ้ตีดิน
บัดเราจึงเริ่มปลูก
ตีแบบใดตี
ตีดินก็คือเอารถไถตีคือเราสิหว่านนาหว่านข้าว
โอ้ส่ำนั้นน่ะ
แม่นเราบ่ได้
อืมตีตีมัน
แม่นตี
ตีจักรอบสองรอบก็ดีเนาะ
ตีรอบหนึ่งหรือสองรอบก็แล้วแต่
ตีรอบหนึ่งแล้วให้มันแห้งซะก่อนมาตีกันบ่มันจังดี
บ่ตีทีเดียวก็คือ
ตีทีเดียวได้บ่
ตากแห้งไว้เลย
อืมตากแห้งเลยบัดนี้
บัดนี้เราก็เริ่มเอาพันธุ์มาลงเลย
เออจักจักมื้อบัดนี้จังเอาลง
เราก็ ก็ผู้ลางคนก็ใจร้อนก็เอาลงไว้ผู้แต่ว่าคือผมนี่ประมาณสามสี่มื้อผมจึงเอาลงเพราะว่าให้
โอ้ อืมให้มันแห้งมันหยังดีๆซะก่อน
ให้หญ้าแห้ง
แล้วลงลึกบ่นี่เฮาปลูกเฮาเฮาฝัง
การปลูกนี่บ่ได้บ่บ่ได้ว่าสิไปเอาลงลึกเอาแค่บิดหัวพอบ่
เอาแค่วิดหัวบ่ครับ
แม่นครับบ่ต้องไปเอาลงลึกถ้าเอาลงลึกนี่มันจะเมื่อเวลาหน้าฝนมามันมันสิแฉะแล้วก็มันสิ
อื ม เออมันสิอมน้ำ
มันสิอมน้ำ
เออมันสิอมน้ำสิมีปัญหาอีกแล้วบัดนี้
แม่นคันว่ามัก
ถึงว่าบ่ตายก็ก็บ่เจริญเติบโตไว
แม่นมัน
มันสิรั้งมันสิแคะ
มันสิรั้งมันสิบ่ค่อยขึ้น
อืม อื
คันถ้ามันไปปลูกลึกโดยมากมันอยากเสียน่ะได้
ม อืม
ปลูกธรรมดาบ่กระจกบาทหนึ่งหรือสองบาทนี่เราก็แค่ถมหัววิด
เออ
อืม
แล้วบัดนี้เราก็จั่งมาถมมาขวดถมขวดถมทีหลังบ่พ่อลุง
แม่น ครับแม่ครับ
ไปไปเบิ่งทางพุ่นอีกกันนะเฮา ปีกายปีก่อนนี่สวนนั้นบ่แม่นได้เงินเท่าใดจักแสนครับ
ปีที่แล้วมา
ปีก่อนสวนสวนพุ่นสวนใหญ่พุ่น
สวนใหญ่พุ่นได้เงิน แสนสาม
ก็บ่หลายก่อเด้เนาะ
บ่ครับ
นะครับเพราะละเพราะว่าราคาค่ามันก็สูง
คือนั้นมันประมาณ อืม ราคาค่ามันก็สูง
สูงบ่ต่ำกว่าห้าร้อยเด้ครับพี่น้อง
แม่นครับห้าร้อยหกร้อยแล้วแต่
แต่ละก่อ ก่อละพันก็มีก่อละพันแต่ว่าก็ถัวเฉลี่ยอันนั้นเพิ่นมาเหมาเอาเนาะ
แม่น อืม เพิ่นมาเหมาเอา
เพิ่นมาเหมาเอาเลยครับส่วนนั้นครับ
อืม
อยู่นี่ประมาณจัก
เดี๋ยวนี้มันสิอยู่ตกอยู่ประมาณบาง
อืม
บ่ถึง สามร้อยคือเก่าหรอกประมาณอยู่ว่างสองร้อย ปลายๆนี่ล่ะเพราะว่ามันเสียหลาย
แต่ว่าสวนข้างบนก็มีอีกแม่นบ่สวนพูนข้างบนบ้านข้างบนเนี่ย
ครับ แม่นครับ สวนข้างบน
อ๋อข้างบนก็มีอีกอยู่หั่นจัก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 ก่อครับ
อยู่หันปลูกไว้ ร้อยกว่าก่อ
ร้อยกว่าก่อใช้พื้นที่หลายปานใดร้อยกว่าก่อนี่
ก็บ่หลาย
ถึงงานบ่
บ่
บ่ถึงงานเลยเนาะ
บ่บ่ถึงงาน
อืม
ประมาณ
ถ้างานหนึ่งเต็มที่มันสิได้จักก่อครับ
ก็งานหนึ่งนี่บ่คันสมมุติว่างานหนึ่งนี่มันสิตกอยู่เกือบสี่ร้อยก่อ
งานหนึ่งเนี่ย
แม่นครับเพราะว่าผมบ่ได้ปลูกห่างผมปลูก
อื ม ระยะห่างเท่าใด
เมตรยี่สิบ
เมตรยี่สิบ
แม่น
เมตรยี่สิบคูณเมตรยี่สิบบ่
แม่นครับ
กว้างเมตรยี่สิบยาวเมตรยี่สิบ
ครับ
ซ้ำกันโอ้เฉลี่ยไปโอ้ก็ได้แล้วเนาะ
ครับ
สี่ร้อยกว่าแต่ว่ามันสิถ้าเฮาถ้าเฮาปล่อยไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆมีแต่บำรุงรักษาซื่อมันมันสิบ่มีหม้องย่างพุ่นเด้ผมว่า
คันถามมันได้
มันสิแน่นไปเลย
คันได้ได้เต็มที่มันก็ เหยียบหาหมองย่างบ่ได้
เอามีดถางเขาคือเผาป่าน
เอามีทางเขา
<laughs> ทางพุ่นเนาะ โอ้ย แต่ว่าถ้ามีปุ๋ยขี้งัวขี้ควายนี่ดีแม่นบ่คุณลุง
แม่นครับ
ใส่
ปุ๋ยนี่เฮาบ่ต้องไปเน้นม้วนอื่นหรอกให้ปุ๋ยคอกดีหลาย
แต่ว่าขี้ไก่พยายาม
ขี้ไก่นี่ผมก็บ่
อย่าเอามาใกล้
แม่น
มันสิเป็นราบ่แม่นหยังหรอกครับ
มันมันสิเกิดเชื้อราเพราะว่าผมเคยใส่แล้ว
เชื้อรา ถ้าเชื้อราเข้าเงาเข้ากอแล้วจั่งซี้มันสิขึ้นเด้ครับขึ้นมาใบ
แม่นแม่นครับ
ใบสิไหม้สิหยังไปเลยเด้ครับมันลามไปหมดถ้าเป็นกอหนึ่งกอไม้ต่อๆไปเลยเด้ครับบัดนี้ถ้าเป็นเชื้อรานี่ครับมันสิมันสิเข้าไปหากัน
แม่น ใบมันสิไหม้ แม่น อืม มันโดยมากมันสิ
เอ่อ
เสียเพราะว่าพวกนี้เพราะว่าขี้ไก่
อืม
แต่เก่าเพิ่นก็ว่าเอาขี้ไก่น่ะใส่ข่าแต่ว่าผมว่ามัน
ครับผม แม่นอยู่กันค่าพื้นบ้าน
เออผมใส่แล้วผมว่ามัน
เอ่อถ้าค่าพื้นบ้านมันงามอยู่ครับถ้าแม่นข่าตาแดง
บ่ได้ผล
จั่งซี้ครับ เอ่อแต่ว่าถ้าเป็นข่าเกษตรแดงน้อยข่าเกษตรแดงใหญ่เฮานี่ห่วย
อืม
มีปัญหาแทบทุก ทุกเอ่อทุกสวนครับที่ผมไป
แม่น เออ
ที่ผมไปหาเพิ่นมา
ครับ
ครับ เอาบอกพี่น้องเฮาแหน่ฮะที่ผู้ใดสนใจ
ครับ
บอกเบอร์โทรนำ
ครับผมอันจะบอกพี่บอกน้องคันถ้าผู้ใดสนใจก็ติดต่อมาตาม บ้านเลขที่ก็ได้หรือ
เอ่อ
แต่ว่าเบอร์โทรผมจื่อบ่ได้
เออช่างหัวมันเถอะเดี๋ยวเอาใส่ทีหลัง
อาศัย
บ้านหยังก็บอกพี่เฮาน้องพี่น้องเฮาอีกแหน่
เออ ผมอยู่บ้านขี้เหล็กตำบลนาดีอำเภอนาเยียจังหวัดอุบล
พอสำลีเนาะ
พอสำดี
เออพอสำลีสวนคา
ครับ สวนข่า
อ่าก็มีผู้เดียวนี่ครับมีสวนคาใหญ่
เออ ครับ
พู้นล่ะครับมีแต่คาหมดเลยครับพู้นเข้าไปทางพู้นล่ะครับซุมมื้อนี้เพิ่นก็เอาออกนำแหน่กับสิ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 โละออกไหม
เออ ครับ
ซุมนี้เนาะ
ผมเขาจะ ผมมาเริ่มปลูกใหม่ช่วงหน้าแล้งว่างั้นมันตายหลายจังว่า
เอ่อ มันตายหลายช่วงหน้าแล้งปลูกจังบ่ค่อยได้รักษา
เออ ผมก็บ่ค่อยได้รักษามัน
เออ บ่ค่อยได้อยู่
มันผู้เดียว
เออเออเที่ยวเอาเงินไปฝากดูโพดกันนะ <laughs> เลยบ่มีเวลาครับ <laughs> เที่ยวเขาธนาคารธนาคารจะจะจะมาแล้วพออย่างนี้นี่เขาบ่มีหม่องฝากให้เจ้าดอกเขาวางสิละ <laughs> ไปเข้าไปเบิ่งทางพี่ครับมีปลูกอีหยังอีกแน่ โอ้ยหลายค่าขนาดนี้ของเราบ่แม่นว่าสิมีแต่ข่าเด้อครับพี่น้องแต่ว่าข่านี่สวนของเรานี่มีแต่ข่า เอ่อข่าเกษตรแดงใหญ่อย่างเดียวบ่ครับ
แม่นครับ
ข่าเหลืองยังบ่
ข่าเหลืองบ่บ่มีผมปลูกยากแข้งข่าเหลือง
มันปลูกยากเฮ็ดเอายากซะเด้ครับพี่น้องข่าเหลืองนั่นครับ
รักษายากแข้งผมยอมแล้ว
ตายไวเออ
เป็นพืชรักษายากที่
เออถึงว่าสิดูแลรักษาดีที่สุด
อืม
ก็สร้างเด้อครับตายคือเก่าข่าเหลืองนั่นครับ
แม่น
เออ ผมไปเบิ่งมาคักแล้วโอ้ยนี่สวนบักเขียเพิ่นพุ่นล่ะครับบ่แม่นว่าสิมีแต่ข่าเด้อครับพี่น้อง อันนี้พ่อบ่ได้ซื้อเพิ่นกินเนาะ
พอบ่ได้ซื้อเพิ่นกินมัน
เออ เออบ่ได้ซื้อเพิ่นกิน ครับ นี่มีบักพริกบักพริกบ้านแม่นบ่นี่ครับ
บักพริกบ้านบักอันนี้
อื ม พูดล่ะครับ
พริกพื้นบ้านเฮาพอได้กินปลูกหลายก็บ่ได้เพราะว่า
พอได้กิน เออ
แห้งบ่พอ
ครับโอ้สิได้เก็บไปใส่ตำบักหุ่งอยู่แล้วนี่
เออ
บ่แม่นบ่แม่นมันเผ็ดหรอบ่ซ้ำนี่
หวยมันก็เริ่มเผ็ดแล้ว
โอ้เนาะนี่เนาะ
พริกขี้หนูตินี่
เออพริกขี้หนูนี่โอ้พริกขี้หนูสวนนี่ครับพี่น้อง
แม่นพริก
อันนี้บักเขียบักเขียหยังงอน
บักเขียขาวบักเขียอันนี้พื้นบ้านเฮานี่ล่ะครับที่เขาขายตามตลาด
อ๋อ ครับ เออ ครับ ครับ เอาสำหรับคลิปนี้เนาะพ่อลุงเนาะ
ครับ
ขอบคุณหลายๆเด้อครับพี่น้องที่ติดตามรับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยครับพี่น้องเด้อขอบคุณมากคร
ครับ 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 ขอบคุณคัรับ
บ